สวัสดี Gothenburg Day ทรี วันนี้เราอยู่ที่ Gothenburg เป็นวันที่สามนะคะ วันนี้เราจะไปฮอกะ แล้วก็ไป liseberg สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในสแกนดิเนเวีย เอีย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  เนี่ยทุกคนห้องอาหารของที่ Elite Plaza คือน่ารักมาก สวยมาก คือแบบ
สวยมากเลย
feel ดีสุดๆ ถ้าใครมากอเทนเบิร์กนะคะ อยากแนะนำให้ลองมาพักที่นี่ดู
โต๊ะแบบนี้โอ้โห
ห้องอาหารเขาแบบสวยมากๆ
ว้าวว้าวว้าว ฉลาด เอเชียไหม
โอเคค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินประมาณ สิบ นาทีค่ะไปฮอกะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะคะ ค่อนข้างสวยอ่ะ อันนี้เคยเราอ่ะเคยดูช่อง Bad Boy ทุกคน เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบโบสถ์เดียวกันกับที่เขาไปมาหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คือก็เดินแล้วมันก็จะมีสวนเล็กๆอะค่ะ ตรงตรงหน้าโบสถ์เนาะ แล้วก็เราเดินไปเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทุกคนไอ ทะลุไอหลังคาสีแดงๆไปเนี่ยค่ะก็จะเป็นฮอกะแหละฮอกะเขาก็จะเป็นแบบ เอ่อมีร้านกาแฟร้านขนมอารมณ์เป็นแบบอเวนิวเมืองเก่าอะไรประมาณเนี้ย น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ค่ะมาถึงแล้วร้านกาแฟร้านเบเกอรี่เราว่ามันชื่อดังแหละ ชื่อว่าฮูซาเรน ร้านนี้เขาจะดังในส่วนของขนาดของขนมนะคะที่ใหญ่มาก มันใหญ่มากจริงๆทุกคน แล้วร้านก็คือสวยมากเป็นแบบสไตล์เก่าๆนี่ เปิดประตูเข้าไปจ้ะ ข้างในแบบ อุ่นแล้วก็อบอวลไปด้วยกลิ่นเบเกอรี่คือแบบดีมาก แล้วลูกดิฉันนะคะก็คือหลับ ทานข้าวเช้าเสร็จก็หลับเข็นมาแบบแป๊บเดียวอ่ะก็หลับจ้ะ อากาศข้างนอกเย็นข้างในอุ่นแล้วก็สบาย นี่ค่ะทุกคนดูความใหญ่ของไซส์ อันนี้คือแซนด์วิชนะเขามีทั้งคาวและหวาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมหวานแหละ แต่ไซส์คือแบบใหญ่มากมากระลองยักษ์ แล้วก็แบบเมอแรงยักษ์ ขนมอันนี้คือแบบใหญ่มากคุกกี้อันเท่ามือทุกคน ดูเมอแรง ดูเมอแรงเทียบกับหัวพนักงานข้างหลัง ใหญ่มาก แล้วแบบ คือแต่อร่อยนะ คืออร่อย อร่อยเลยอะแต่แบบใหญ่มากแล้วที่ที่เขาดังอันนี้ก็คือ
อ่ะหยิบ
นี่จ้ะเจ้าซินิมอนบันยักษ์อันนี้คือแบบอ่ะทุกคนเทียบกับมือนี่มือคุณตานะ
หยิบหยิบ หยิบเลย
มือมือคุณพ่อของเราเอง ใหญ่มากคือจานแบบ
โอ้ย โอ้โห
ยักษ์เบ้งมากๆอ่ะ คือกิน เอ่อ อันนี้เราไปกันทั้งหมดผู้ใหญ่หกคนนะ คือกินทุกคนแบบยังไม่หมดอ่ะหมดไม่ถึงครึ่งคิดดู
ถ้าหยิบเหมือนหยิบอะไรเลย ข้าวเหนียว อุ๊ย พ่อก็น่าดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ
พ่อก็น่าดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้างั้นอ่ะถ้าจะถ่ายหน้าพ่อก็ได้ ออกไปกินตอนไหนวะเนี่ย
นี่หมดไปแค่แถวเดียวเนี่ยดูกันหน้า หมดไปแค่แถวเดียว แล้วก็กินกันสี่คน นี่นะคะ กินจนอิ่มอ่ะ กินจนอิ่มก็ยังไม่หมด กินหลายคนก็ยังไม่หมด อิ่มแล้วก็ยังเหลือเยอะ ร้านนี้นะ มันเป็นร้านดังอยู่นะ
เอามา
แบบเออ
โชว์หน่อย อร่อยมาก
อร่อยมากอ๋อคุณตาบอกอร่อยมาก คุณตาคุณตาบอกอร่อยมาก มีค่ะแม่มีดมี
โอ้โหมีมีดมีซ่อมมีอย่างดีเลย
เข้ามาแบบ เข้ามาแบบว่าบรรยากาศมันดูดี มันดีมากเลยอ่ะ ดูดิ แตกต่างจาก เออ ดูแบบ เหมือนเก่าๆอ่ะ อืม อืม ไม่แต่คือบางที่อ่ะมันเป็นตึกเก่าก็จริงใช่ไหมแต่ข้างในเขาทำใหม่ไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบเขาก็ยังแบบเก่าๆอาจจะทำใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่สไตล์มันแบบ มันเก่าๆอ่ะเออสวยดีแล้วก็อุ่น <laughs> อุ่นมาก ลูกหลับค่ะดีมากเลยแน่ เด็กหลับ เดี๋ยวรอไป เอ่อเที่ยวสวนสนุกวันนี้ เข้ามาเหมือนอารมณ์เราเป็นคนแคะอะ ทุกอย่างแบบใหญ่มาก
และนี่ค่ะเราก็ขับรถจากโรงแรมไปประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบ นาทีนิดๆนะคะ ก็ถึงสวนสนุก liseberg แล้วค่ะ แล้วทุกคนดูนะเอ่อเดี๋ยวจะแพนไปให้ดูนะคะ ความเสียวของมันคือแบบมันเครื่องเล่นมันสูงมากอะ ดู อันนี้แค่รางรถไฟเหาะคือ อันเนี้ยจิบจิบเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะแบบว่ามีแบบเสียวกว่านี้แน่นอน อันเนี้ย เออแม่ผ่านนะ <laughs> จะแม่ไม่เล่น แม่ขอบายแม่ขอเล่นกับลูกแล้วกันนะ นี่ทุกคนเอ่ออันนี้จะเป็นโรงแรมที่ชื่อ Gothia Tower นะคะ คือตอนแรกอะเราก็ดู Gothia Tower ไว้อุ๊ เบรกหัวกับทิม ที่นี่ดีอย่างคือแบบว่า จะข้ามถนนตรงทางม้าลายไม่ต้องมองก็ได้จ้ะรถต้องเบรก นี่คุณดูจุดเด่นของโกเทียคือ นี่จ้าสระว่ายน้ำลอยฟ้าไปเลยจ้าสาว แล้วก็อยู่ตรงข้าม liseberg นะคะ ดีมากๆ เหมาะกับคนที่จะมาเล่นแบบตั้งใจมาเล่นนะ แต่ว่ามันไกลกับสถานี Central Station มากๆนะคะ อันนี้อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครที่เอ่อมีเด็กหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องเดินทางหน่อยนะ
ถึงเข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่ โชคดีมากที่เราแบบ ซื้อตั๋วออนไลน์มาก่อนนะ เพราะถ้าไม่งั้นก็คือคุณต่อแถวยาวมาก และนี่คือด้านในทางเข้านะคะ ได้ยินเสียงกรีดกราดเลย แล้วก็นี่ เราเอ่อเราติดต่อวีลแชร์ไปแล้วด้วย
Yeah. อันนั้นมันดีมาเคยนั่ง ก็เล่น
น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> รถไฟเหาะเด็กน่ารักมาก I like that one. <laughs> โอ้ นั่นไงกระต่าย That's a bunny. That's a bunny. That, that's a bunny. The green one over there. Yeah. นี่กระต่ายเป็นแบบมัสคอตของที่นี่นะคะ นี่นะคะเป็นโซนเด็กนะ นี่ไอ้รถไฟเหาะแบบเด็กๆมันน่ารักมากเลยดูดิ เป็นรถไฟ เป็นรูปรถไฟเมื่อกี้เห็นมีเหมือนแบบ ตะไคร้ตะกร้าลอยน้ำอ่ะแล้วเด็กนั่งข้างในอ่ะน่ารักมาก อันนี้รถบัมเด็ก ทุกคนมันดีมากเลยอ่ะ นี่ไง อันนี้ข้างบนแบบนี้ ซึ่งก็จะมี stroller มาคนละหนึ่งคันหนึ่งคัน นี่ ลูกก็คือเล่นบนนี้เดินอย่างเงี้ยโอ้ยดีมาก นี่เป็นโซนเด็ก เจ๋งอ่ะ นั่นไงข้างบนเป็นแบบนั้น โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ คนเยอะคนเยอะ นั่นไงลูกเราตัวห้อยห้อยห้อยนะ ตัวห้อยอย่างมาจาก นี่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีผู้สูงอายุจะมานะ ก็ได้อยู่นะเพราะเขามีรถวีลแชร์ให้ให้บริการแต่ว่าคุณต้องแบบ จองอ่ะ เออ เฮ้ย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  เออ อันนี้ถ้าใครแบบโตหน่อยก็มาได้นะ นี่ของเด็ก ของผู้ใหญ่ก็คือมีตั้งแต่เสียวมาก เสียวน้อย เสียวสุดๆ เสียวแทบตาย <laughs> มีทุกอย่าง นี่ ขนม สายไหม ดูดูดูโอ้ ถ้าเด็กมาคือแบบถ้าใครพาลูกมาลูกชอบแน่ๆ ลูกชอบแน่ๆ
นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็น เอ่อ ยังอยู่ในโซนเด็กนะคะ แล้วก็เดินไป อันนี้ไม่เล่นเพราะว่ามันเวียนหัวเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีที่เด็กเล็กๆเล่นได้ เขาจะมีกำ เอ่อ จำกัดความสูงนะคะ ว่าความสูงเท่าไหร่เล่นอันไหนได้บ้างอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบลูกชอบมากๆ แล้วก็นี่จ้ะ อันนี้คือเป็นที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกอะนะคะ ว่านั่งบนในตะกร้า แต่แบบแม่ไม่ก็โอเคมันหมุนทุกคนมันหมุนแล้วแต่น้ำอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโอ้ยแม่เวียนหัวแต่ลูกคือแบบ enjoy เวอร์ แม่คือแบบโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีจ้าเวียนหัว
คือแบบเสียงกรี๊ดทุกที่ อันนี้ก็แบบว่างูนลงมาฟูไปใต้ดินเลยจ้ะ เราไม่เน้นเล่นนะ เราเน้นแบบ เราเน้นเครื่องเล่นไปข้างล่างลอตเตอรี่จ้า เราจะต้องชนะอันนี้เราอยากได้ เย้ อู้สองกิโล
โอเคค่ะ แม่สะดวกแบบนี้ <laughs> ชอบมากคือแบบ happy มาก happy กว่าลูกเวอร์อะ อย่าถามนะว่าเล่นไปเท่าไหร่ ได้มาเยอะขนาดเอาจริงซื้อน่าจะคุ้มกว่า พอหลังจากที่เราเล่นกันอย่างหนำใจนะคะ เกือบสองทุ่มทุกคน ไม่อยากจะเชื่อว่าจะอยู่สวนสนุกถึงสองทุ่มแต่เวลามันผ่านไปเร็วมากๆ เราก็กลับถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณป้าค่ะซื้อของขวัญให้เด็กๆอีกแล้ว อันนี้เป็นมัสคอตของที่ liseberg นะคะ ไอกระต่ายสีเขียวเนี่ย แล้วก็เล่นสนุกมากจ้ากอดไม่ปล่อย คุณป้าก็คือปลื้มไปอีกอ่ะดูดูดูสนุกใหญ่สนุกใหญ่
Nej, Charlotte med. Hej, åh, vad har du för någonting? Har du en kanin? Vem fick du kaninen av? En faster. Kan du pussa kaninen? Och faster och jobb. Åh, vad gör man med? Så där, eller hur? Det är jup, jup. Jup, jup kaninen. En gång till. Jup, jup. Bye, bye, faster. Var är faster? Var är Anna-Karin? Är hon här?
และนี่คือสภาพหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงนะคะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีค่ะทุกคน